สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire นะ Free Fire นะเรามาอยู่ในมหาเทพของเราเหมือนเดิมนะ พี่ก็เทพทุกเกมนะ นี่พี่ไม่ได้โม้นะถึงหมามันจะหอนอยู่แถวนี้ก็ตามนะช่างมันเถอะนะ เราจะเล่น 4v4 นะ ความเทพของเราจะประจักษ์ทั่วโลกนะ เริ่มกันเลยกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้นะตอนนี้ได้ยินเสียงหมานิดหน่อยก็ไม่ต้องสนใจนะ มันก็เห่าๆไปงั้นๆนะเพราะความเทพของพี่หมามันเลยได้ยินนะ มันก็ร้องนะ น้องก็คงได้ยินเสียงนะ เสียงแทรกอยู่แถวๆนี้นะ มันเห่าบ้งบ้ง <laughs> โอ้โหมันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่ก็ไม่ต้องสนใจนะ พี่ก็โหดอยู่แล้วนะพี่ไม่ได้โม้นะแต่พี่ขี้โม้นะ <laughs> พี่ขี้โม้นะพี่ไม่ได้โม้นะ ดูนะกระโดดเข้าไป ข้างใน เห็นศัตรูต่อยเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย skill ขี้ก้านของเรารู้สึกว่าน่าจะใช้งานไม่ได้นะ เราต้องถอยก่อนนะนี่พี่ไม่หนีนะแต่พี่กลับไปตั้งหลักก่อนนะ ต้องพันลำก่อน เอาเฮ้ย อีนี่มันโปนะอีนี่มันโปนะ นี่มันโปนะเอา พี่ไม่แพ้นะ พี่ออมมือให้นะ พี่ต้องออมมือให้เฉยๆนะ รอบที่สองเราจะโชว์เทพให้ดูนะ เพราะความเทพของพี่นี่ไม่ต้องโม้นะ น้องๆพี่ๆก็ดูไว้นะ พี่ไม่ได้โม้นะแต่พี่ขี้โม้นะ <laughs> เมื่อเจอศัตรูเราก็จะกาดยิงนะกาดยิง แบบอย่างโปนะ แบบอย่างโปนะ เอา มันไม่โดนนะไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะ เราก็น่าจะเจออีกครั้งนะ ฮันเน่ฮันเน่ ฮันเน่เฮ้ยทำไมมันไม่ติดไปเฮ้ย เอาเฮ้ย เอา เป็นจังสีเดจังได เราก็ต้องรีบพันเลือดก่อนนะ ไม่งั้นเราแห้งเป็นก้อนขี้แน่นอนนะ
First blood.
เจ้าคิดว่าข้าไม่เห็นนะสิโอ้โห ไปเลยลูกน้อง เจ้าต้องวิ่งไปแล้วยิงมันซะ นะ ไปเลยสวย นี่ เฮ้ย มันโปรหรือเปล่าเราต้องใส่มันตาย โอ้แมน เดี๋ยวนะพี่ในโมนะ พี่โหดนะเมื่อกี้ก็ยิงหัวนะแต่น้องคงไม่เห็นว่ามันขึ้นหัวนะสิ พี่ไม่ได้โม้นะพี่พูดเรื่องจริงนะแต่พี่ขี้โม้นะ <laughs> พี่ไม่ได้โม้นะ น้องๆก็ดูไว้นะความโหดของพี่นี่เป็นที่ประจักษ์ทั่วโลก เราขึ้นเฮ้ยแน่ อ้าว เป็นไปได้ไงเนี่ย ไหนละมือสไนของเรานะ ตอนแรกก็ได้ยินเสียงว่าหนูจะเล่นสไนนะ แล้วสไนอยู่ไหนเนี่ย มือสไนของเราก็อ๋อนี่ไง เราก็ต้องดูว่า2ตัวของเรานี่ จะเทพหรือเปล่านะ2ต่อ1นะ ถ้าแพ้นี่ก็ ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงนะ แต่แล้ว เขามาลังอยู่ต้นไม้ หมอนี่ก็เริ่มวิ่งออกมาเลย เริ่มว่าเฮ้ยจะเอายังไงดีวะเฮ้ยข้าจะเอายังไงดีวะ เฮ้ยทำไมไม่โดดออกมาสักทีออกมาดิ มาดิอ๋อ เขาก็วิ่งหานะต่อไปเรื่อยๆนะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะขี้โม้ยังไงนะ เราก็ไปแบบนี้นะ เขาก็วิ่งหาต่อไปนะ ออกมาแล้วปั้งโอ้โห เม็ดเดียวนะโอ้ทีมเราโหดเหมือนกันนะนี่ หรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้นะ ทีมเราก็น่าจะโหดพอตัวนะหรือเปล่านะโหดพอตัวหรือเปล่านะ แต่เราจะโชว์เทพ AK นะAK นะ ยิงหัวเม็ดเดียวแตกนะ AK นะ ที่เห็นว่าลูกมันเยอะแบบนี้เพราะพี่ ใส่ skin ปืนนะแต่พี่ไม่ได้อัปโหลดไฟล์มานะ มันก็เลยไม่มีนะไม่มี รูปลายปืนนะ ก็ประมาณนี้นะ ทีมเราเปิดแล้วนะโดนยิงแล้วนะ อ้าว รู้สึกว่าทีมนั้นน่าจะเล่นโปรนะ ทีมนั้นเป็นโปรนะทีมนั้นเล่นโปรนะ ทีมพี่นี่เป็นเป็ดนะ พูดง่ายๆคือเป็ดโปรนะ <laughs> เป็ดโปรนะ เดี๋ยวเราต้องขย่ำ ยิงตัวไม่ได้เราก็ต้องยิงซ้ำนะ ยิงตัวที่มันล้มนะ ควักออกมาซ้ายขวานั่นไงหัวแตกนะบอกแล้วว่าพี่มันโหดนะ นี่ไม่ได้ฟุกนะ นี่มันคือฟักนะ <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ เราต้องฆ่ามันนะ เราเพื่อเอาคิวนะ แพ้ชนะไม่รู้เราต้องฆ่ามันก่อนนะ นี่จะอยู่ในสินะแตก ไม่พี่กาดไปยิงหัวแต่มันเป็นโปรนะพวกนั้นมันเล่นโปรนะมันเลยไม่ตายนะ จะอยู่หลังกล่องซะคิดว่าข้าไม่เห็นนะสิ แน่ต่อยแม่งเลยแตก โธ่หมายถึงพี่นะ พวกนั้นมันเล่นโปรนะ พวกนั้นเล่นโปรนะ พวกพี่เล่นเป็ดนะ มันก็เลยเป็นเป็ดโปรแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าจะพากอะไรดีนะ แต่เราก็จะพากไปแบบนี้นะตามภาษาคนพากมั่วซั่วนะ ไปหมดนะทั้งการเมืองทั้งอะไรยี่ห้ออะไรมาหมดนะ ขนาดมาม่าก็ยังมาเลยนะ ก็จะเปิดไป เราออกขวาหรือออกซ้ายนะไม่รู้นะ เราก็วิ่งมาเพื่อเปิดมันก่อนนะ เปิดก่อนได้เปรียบนะ เกมนี้เปิดก่อนได้เปรียบนะ กว้างน้อยหนาไปนะ ชวับแตกแน่นอน มันไง แตกแล้วหนึ่งเราควักไปแล้วก็ยิงตุ้มตุ้มเห็นไหมหัวแตก หัวแตกแล้วหัวแตกแล้ว นะหัวแตกแล้วหัวแตกหนึ่งนะหัวแตกหนึ่งนะ ที่เห็นมันไม่แตกนี่เพราะพวกนั้นเล่นโปรนะ นั่นนะ นะ ที่ยิงนี่ ยิงหัวนะแต่ มันเล่นโปรนะมันเลยลงดินนะพวกนั้นเล่นโปรนะ ก็น้องก็ต้องเข้าใจนะ พวกพี่เล่นเป็ดนะพวกนั้นเล่นโปร มันก็เลยเป็นเป็ดโปรแบบนี้นะ นี่นะโอ้ ทีมเราโหดนะ ดูดิ โคตรโหดเลยนะ ตุ๊บตับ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 เลยคือ ชมไม่ได้เลยนะโอ้โห นี่เจ้าจะฟาร์มไปถึงไหน เจ้าไม่เล่นปลานะ เจ้าเล่น carry นะเจ้าไม่เล่นปลานะเจ้าจะฟาร์มไปถึงไหน สงสัยน้องเขาไม่เจอนะน้องเขาไม่เห็นนะ อยู่ดีก็มีเอานี่ไง วงก้อนขี้มาแล้วก็ โห ท้ายก็เป็นลมนะ เพราะดมยามากเกินไปนะ <laughs> เราจะเล่นสไนนะวันนี้เราชอบสไนนะเพราะพี่เป็นผู้ชายนะ แต่ละพี่เป็นผู้ชายนะพี่ต้องชอบสไนเป็นธรรมดานะ แต่พี่ชอบเล่นผู้หญิงอะตัวละครผู้หญิงเพราะ พี่ก็ชอบผู้หญิงนะ แล้วก็ชอบสไนเป็นในตัวนะหมายถึง AW นะ หมายถึง AW นะอ๋อ ควักมาเราเปิดก่อนนะเปิดก่อนได้เปรียบฮะหัวแตกหนึ่งนะหัวแตกหนึ่งอ่ะน้องคงไม่เห็นนะสิ เพราะตาของน้องมันช้าเกินไปนะ พวกนั้นเล่นโปนะมันถึงไม่ตายนะ นี่เปิดอีกนี่หัวแตกสองนะ พวกนั้นเล่นโปนะ ที่พูดมาทั้งหมดนะพี่ไม่ได้โม้นะ นี่ ตายนะ เราไม่ได้คิวนะ เพราะทีมเรามันขี้ลาดนะขี้ลาด นะนั่นนะ <laughs> โอ้ เราต้องรีบพันลำก่อนนะ ไม่งั้นนี่ลำหักแน่นอนนะ บางทีอาจมาเสียงไมค์ของเรามันอาจจะแปลกนะ เพราะ อารมณ์ไมค์มันไม่ดีนะ <laughs> มันเลยช็อตนะบางทีนะ เจอแล้วแตกหนึ่งนะแตกหนึ่งแตกสองแตกสามโอ้ ทำไมเรายิงโดนแล้วมันไม่ตายนะ พวกนี้มันเล่นโปนะ พวกนี้มันเล่นโปนะ ที่พี่พูดมาทั้งหมดมันคือเรื่องจริงนะ ทีมเรานี่ก็เป็น บอทระดับนรกนะบอทระดับนรกนะ มันก็จะโหดไปธรรมดาแบบนี้นะ เขาใจดีนะชุบก่อนนะ ทีมเรามันใจดีเข้ามาแล้วเราต้องรีบวิ่งนะ วิ่งแล้วหากลับนะ เอา เห็นไหมพวกนี้มันเล่นโปนะพี่บอกแล้ว พวกนี้มันเล่นโปนะ พวกพี่เป็นแค่เป็ดนะเป็ดโปเลยแพ้แบบนี้นะ แต่ที่จริงพี่ไม่ได้แพ้นะพี่แค่กลับไปตั้งหลักก่อนนะ กลับไปตั้งหลักก่อนนะ ไม่ได้โมนะ แต่ขี้โมนะ <laughs> โอ้ดาวเราก็เพิ่มปูดปีดปูดปานนะ น้องคงจะดูผิดนะที่ดาวมันหายเมื่อกี้แต่มันไม่ใช่นะคือมันเพิ่มนะ คือมันเพิ่มนะ โอ้ บอกแล้วว่าพี่นี่เป็นมหาเทพนะ มันก็มีเท่านี้นะคลิปนะ ขอบคุณครับ
Let's warm up.